ไม่ว่าจะมีเรื่องมีปัญหาอะไร ต้องยอมรับเอามาตัด เอามาปลง เอามาวาง แล้วเอาศีลสมาธิปัญญา เข้าไปส่องดู เขาถ้าปฏิบัติมากเข้ามากเข้าแล้วเนี่ย กรรมอันนั้นจะอาจจะเป็นของเราก็ได้ ที่มันผูกพันกันมาเหมือนพระพุทธเจ้ากับเทวทัตนั่นแหละ ต่อให้เราไปเกิด เป็นพี่เป็นน้องกัน เดี๋ยวมันก็ต้องคดกัน โกงกัน ชิงสมบัติกัน ห้ำหั่นกัน พี่น้องจะรวยแค่ไหนก็ตาม ลองดูที่ถ้าไม่มีบุญต่อกัน เขาจะช่วยไหม ไม่มีบุญต่อกัน เขาก็ไม่ช่วยอีก เกิดมีบุญไปต่อคนอื่น คนอื่นกลับมาช่วย นี่ทำบุญกันให้เป็นนะ ทำบุญให้ถูกต้องด้วย ไม่ใช่ว่าเอ้ย ไปชวนคนอื่นทำบุญเอาทำบุญเอา ตัวเองไม่ฟักกระเป๋าทำบุญมั่ง เออ วันหนึ่งเหอะ กลับชาติมาเกิด เพื่อนรวยหมด เราลำบากคนเดียว แต่ว่าที่ไปชวนเพื่อนทำบุญแล้วเพื่อนกลับมารวยเนี่ย เรานี่ดีอยู่อย่างหนึ่งได้เครดิตได้เพื่อนรวย แม้แต่จะทำบุญ ทำเอาทำเอาแต่ไม่เคยชวนใครทำเลย ทำคนเดียวทำเอาทำเอา พอกลับชาติมาเกิดเป็นเศรษฐีเดียวดาย ไร้ญาติขาดมิตร ฐานะทำบุญไม่เคยบอกมิตรเพื่อนผงสหายนะบุญนี่มันก็แปลกเหมือนกันนะ พิจารณากันให้แน่นๆ ปฏิบัติกันให้ดีๆ คำว่าทุกข์ เราจะต้องเจอทุกเรื่องทุกปัญหา รู้จักเรื่องร้อยแปดพันเก้าไหม ของเราชดใช้อะไรกันบ้าง แล้วเวลาเจอทุกข์เจอปัญหานั้นเป็นโอกาสแล้ว ถ้าทุกข์ไม่เกิด จะได้ตัดไหม จะได้ปลงไหม จะได้วางไหม แม้แต่ขันติจะเกิดไหม เมตตาก็ไม่เกิด เพราะอะไรไปเห็นปุ๊บโมโหปั๊บ เมตตาจะเกิดตรงไหน แม้แต่อุเบกขา ขันติเป็นขันแตกเอง มันจะอุเบกขาตรงไหนอะเนี่ยฝึก ฝึกกันให้ได้ ยามไหนมีเหตุมีเรื่อง วันนั้นเป็นโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศล วันไหนไม่มีเหตุไม่มีเรื่อง วันนั้น สะสมบุญ เรียกว่าวันไหนมีเรื่อง นั่นคือทานใหญ่ วันไหนไม่มีเรื่องนั่นคือทานเล็ก เพราะเป็นการสะสมบารมีเล็กๆน้อยๆ เพราะยังไม่มีเรื่อง พอมีเรื่องมีทุกข์หนักๆ โอ้โห ทานใหญ่เลย เป็นบารมีใหญ่เลย เป็นโอกาสที่เราจะงัดบารมี มาเพียรประพฤติปฏิบัตินะ เรียกว่าบารมีสิบทัศ สามสิบทัศ พึงเอามาปฏิบัติขึ้น เป็นโอกาสของเรา นี่มีเรื่อง มีขันติกันบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ขันแตกกันหมด แล้วเมื่อไหร่ล่ะ บารมีจะเกิด ไม่มีทุกข์ ถามว่า จะเอาอะไรไปตัดไปปลงไปวาง จะเอาอะไรไปสร้างบารมี บารมีก็คือตัวทุกข์นี่แหละ ไปดูที่พระพุทธเจ้าแต่ละภพแต่ละชาติ ยิ่งทุกข์ยิ่งสู้ใช่ไหม ยกตัวอย่างเป็นเช่นพระมหาชนก เคยถอยไหม